มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือกับแม่ติ๋วค่ะ มานะคะ
ถ้ากินบ่หมดก็แบ่งเส้นมาให้กูก็ได้
เอามาเอาก่อนก็ได้
อย่าเอามาหลาย
พอไหม ถ้าถ้วยเขามาอีก
เอามา พอแล้ว ตัดเลยเนี่ย
เป็นร้านตามสั่งด้วยไม่มีข้าวขายไหม ข้าวสวย
ถามเราด้วย แม่มีข้าวสวยป่ะจ๊ะ เอาข้าวสวยจานนึงจ้ะ จะกินเบิร์ดบ่วันนี้ขอให้สร้างพิเศษ จะว่าแซ่บนะ
แซ่บน้ำแล้วแซ่บนะ
แซ่บ
มานะคะแม่ติ๋วจะกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว แบ่งเส้นไปให้ลูกแล้ว
แม่เอาบักนาวอยู่บ่
ฮะ ค่อยใส่น้ำส้มแล้วค่อยไม่เห็นมะนาว
นี่ไงมะนาวนี่
เอากะปิยังไม่แกะนี่
แกะนี่ไงแกะเลย เอาดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเลือดจังหน่อยด้วย เจ็บมือ อีใส่ หวางอีดีวะ
เจ้าก็หันมานั่งตรงนี้ก็ได้ หันหลังออกไปนู่นหาพัดลม โอ้ยแกะบ่ได้จ้ะ
เอาช้อนมาเดี๋ยวอุจิปาดตรงนี้ให้ เอาเก็บ แม่เอาไปแต้มใส่ทึงนั่นเอา
กะปิจ้ะกะปิ มานะคะ มากิน ด้วยกัน เต็มใส่ปากถ้วย
จ้า แล้วกินเส้นมาได้ก็เลยแบ่งเส้นมาให้หนูแล้วก็เลยกินไปเกาเหลาแล้วเลยถามหาเขา
ใส่ข้าว
มีอีกที่ก็ผักในถังแต่มันมีแต่ผักรวมผักสี
พริก
บ่มีพริกจีน มันมีแต่พริกสด กินเผ็ดสด บ่เผ็ดสั่งพริก ยังมี
คำละหน่วย
ถังขยะอยู่ข้างล่างเลย
นะคะ กินข้าวกับแม่ติ๋ว กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเรือ แพรวจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเมืองหนองคายมีผักกินเด้อ แพรวแพรวจ้ะแพรว ปลา
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลจากไหนคะเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะจ่ายตามระบบเลยค่ะตามแอปเลย ค่ะ ค่ะ
พริก มา
เนี่ย
เป็นพี่นุ่นค่ะ ที่ไอ้ หน้ากระเทยพัน แสดงว่ามือพ่อฟรีเบิดอันนี้มันบ่เกี่ยว
โทรมาทวงเงินเหรอ
แจ้ง211 บาทใกล้จะครบกำหนดอีก3 มื้อเด้อให้อยากให้จ่ายก่อนน่ะบ่จ่ายหรอกเนาะ เงินได้ก็จ่ายตามแล้ว